ไปกินก๋วยเตี๋ยวเทียร่าครับผม ไปแล้วครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว สวยงาม สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างครับมื้อนี้จะพากันไปตลาดเทียร่านะครับ วันนี้ อยู่นี่มี5คันแล้วพี่น้องนะครับ5คันเดี๋ยว ไปสมทบอีกครับ หัวหน้าสามเอี่ยวเฮานะครับ ตอนนี้น่าจะจอด รออยู่แถวสี่แยกคุกนาตาเนียนะครับไป วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวตลาดเทียร่านะครับร้าน JB นะครับผมวันนี้จะไปสัมภาษณ์แล้วนำ ไปลุย เดิน
เจ็ดตัวข้างล่างเล็ก
มาแล้วครับแก๊งจักรยานครับผมไปกินก๋วยเตี๋ยวเทียร่าครับผม ไปแล้วครับผม ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว สวยงาม นี่คือปลาสตรอเบอรี่นะครับ โอ้แต่ว่าไปคนละทาง
ไปฟังพี่ไปทาง
ที่ไปใส่
กุลา
เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนนอนดึกนี่เบิ่งแล้วนี่แน่เนาะ
นอนดึก
ก็ได้ส่งไล่ ก็ได้ส่งเทศเนี่ย โอ้ยเชื่อผู้เดียวอ่ะ
ไปผู้เดียว
อ๋ออันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปครับผมเอาพ่ออันที่เก่าโอ้ย
ไปทางเดียวกันที่เราไข่งูครับ
ว่ะไป
ยกรถมาเลย
ลุยลุย มาครับกำลังปรุงพี่น้อง โอ้โหชูรสแบบ
ไม่แม่นอยู่บ่โอ้ย
ว่าไป
แนว
เลยไป
ได้ไปเตะกว่า
โอ้มะนาวครับบ่ได้เตะเลยเมื่อวานเพิ่งกับชวนไปเตะบินิโดแล้วบ่ได้ไปครับ พี่น้องมาเบิ่งพักเพิ่นครับ นี่ครับผมชั่วงอก โหระพาครับกระลำว่าแม่นบ้านเฮาพี่น้องเพิ่นเห็นไว้เนาะโอ้ยแม่นคัก แม่นบ้านเฮาเนาะไอ้เนาะ โอ้ขออนุญาตเด้อพุ่นน่ะ
ครับผม
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งในถ้วยเนี่ย เกือบ30โลครับตั้งขี่จักรยานมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ล่ะ
อ๋อธรรมดา
เดี๋ยวว่าพี่น้องเอ้ย
เอาเขากล่องเลยแม่เอาแต่ก๋วยเตี๋ยวเลยแม่
ครับผมครับ
บ่คนเขากล่องเอาแต่ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยครับผมนี่ครับผมพวก ไอ้มาดูหรือเปล่าครับ
2 ปีครับผม
โบเนี่ยมาร้านก๋วยเตี๋ยวไหม โอ้ยมุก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 นะครับโอ้
ผมก็อยู่สว่างคือกันตัว
ห่านโอ้ยว่าไปเถอะ
เอาอีหลี
อำเภอสว่าง
คือบ่ส่วนบาบาทมานำเนี่ย
อยู่อำเภอสว่าง
โอ้
บาบาทอยู่ไกลติ
ไกลกันอยู่ดิครับ อยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านนันจีบ้านจังคำ
โอ้ มานาลินจีครับผมบ่ไกลดอกครับบ้านหันบ้านนนข้อหนองคูครับ
แก่น้อง
โอ้เดี๋ยวมีคาราโอเกะบ่นี่โอ้ว่าไปอีก
ทุกอย่าง
ครับโอ้นี่ครับผมร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม โทรมาหาเพื่อนแต่เช้าคุณนะเพื่อนบอกว่าเปิดอยู่ป่ะท่านโอ้ยย่านแต่เพื่อนบอกเปิดย่านแต่มาเสียเที่ยวที่เบาสกุลกันเลย นะครับสั่งไปแล้วครับผม
ส่วนสาวโมผม
ไปพ้อกันอยู่กลางทางเพื่อนไป
เอาไปกินไม่
ติดอีเวนต์ว่าไปกินข้าวปุ้นป่ะท่าน
ที่มากินไหม
ครับ โอ้ยังวะ ครับครับผมโอเคครับผม เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมากอะได้กินครับผม
กลางทางเนาะ